เลื่อนเวลาให้อีก 30 นาทีค่ะส่งประกวด
สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะคุณพ่อคุณแม่
วงเงิน
FC ทุกท่านจ้ะยินดีต้อนรับสู่ช่องน้องไรมอนแม่บัวทองนะคะ
รวม 50,000 บาทนะคะในประกวดภาพถ่ายของเราครั้งนี้นะคะ
ที่ท่านเห็นขณะนี้นะคะน้องไรมอนจ้ะ น้องไรมอนกำลังลอดท้องช้างจ้ะ
ค่ะ วงเงิน
พี่อุ้มเป็นควานนะจ๊ะพี่อุ้มเป็นควานจ้ะ
จำนวน 50,000 บาทนะคะของการประกวดภาพถ่าย โฟโต้รัชของเรานะคะ
ควานอุ้มจ้ะคุณพ่อคุณแม่ควานอุ้มจ้ะ
รางวัลรวมเลยนะคะ
พี่มอนกำลังพอควานกำลังพาลอดท้องช้างจ้ะ
เตรียมขนมจีนนะคะน้าเอิมให้กับพ่อใหญ่เนี่ยใส่หมวกรู้สึกประทับใจมากนะคะนี่ค่ะ เดี๋ยวหมดนะคะ ยิ้มหน่อยขอภาพถ่ายนะคะพ่อใหญ่อย่าเพิ่งไปค่ะจะมีช่างภาพไปถ่ายรูปหน่อยนะคะขออนุญาตหยุดแป๊บหนึ่งค่ะค่ะ ค่ะขออนุญาตค่ะเรามองเห็นเลยค่ะจากห้องกระจกของเรา ให้ท่านได้กดไลค์กดแชร์น้องมี่ช่วยถ้าท่านอยากทานก็ช่วยเปิดทางให้ท่านหน่อยค่ะ
เพื่อนอุ้มเพื่อนอุ้ม
ค่ะ ขอบพระคุณนะคะที่แต่งตัวสวยงามมากนะคะรู้สึกว่าท่านสสบอกว่ามีแมวมองกำลังดูนะคะใครประกวดภาพถ่ายแล้วเก่งๆเดี๋ยวจะออกผ่านเพจนะคะแล้วก็มารับของรางวัล
โอ้
น้ำยานะคะน้ำยาไหมทองของเรานะคะ ผลิตและออกแบบขึ้นมาในงานนี้นะคะบุญกฐินช้างใหญ่
คุณพ่อคุณแม่จ๋าพี่มอนพาทัวร์นะคะพาทัวร์งานกฐินจ้ะ
ซึ่งถือว่าเป็นงานใหม่นะคะทั้งบุญกฐินช้างใหญ่และทั้งน้ำยาไหมทองนะคะจากโปรตีน
เดี๋ยวพาพี่มอนทัวร์ พี่อุ้มเป็นควานนะคะ
ดักแด้ของเราค่ะ
ควานอุ้มจ้ะพาทัวร์จ้ะพาพี่มอนทัวร์
วันนี้ ผักเรายังเอาเกษตรอินทรีย์ขนมาไม่ทันนะคะเดี๋ยวรองานช้างอีกทีนะคะเดี๋ยวไปรอทานที่ซุ้มใหญ่ของเราอีกทีหนึ่งค่ะเป็นงานช้างมหัศจรรย์งานช้างท่านก็จะได้รับประทานนะคะทั้งน้ำยา น้ำพริกน้ำยาลาวนะคะแล้วน้ำยากะทิของเรา
จ้ะ โอ้โห ไปดื่มน้ำนะจ๊ะน่าจะไปดื่มน้ำจ้ะ
ก็จะมีการเพิ่มนะคะ น้ำยา ไหมทองน้ำยาขนมจีนไหมทองของเรานะคะจะทำให้ทุกท่านได้รับประทานนะคะ เป็นการเชิดชูอาหารที่เป็นอาหารที่เราใช้วัตถุดิบในท้องถิ่นของเราที่เป็นสำคัญเลยก็คือ ดักแด้ที่เราได้รับจากการสาวไหมนะคะ ถือว่าเป็นโปรตีนที่ดีมากๆนะคะเพราะว่าเราใช้โปรตีนนี้นะคะออกแบบผลิตภัณฑ์บิวตี้ไม่ว่าจะเป็นมาสก์หน้าไม่ว่าจะเป็นสบู่บำรุงผิว
บอกว่าน่าจะพาไปดื่มน้ำนะจ๊ะ
ไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มค่ะ
มอนฮะ โอ้ ขี่ช้างไหมลูก เดินวิ่งตามช้างวิ่งตามช้าง นะคะ รอดออุ้มรอดออุ้ม โอ้พี่ม่อนมาดื่มน้ำนะคะอาบน้ำดื่มน้ำจะร้อนนะคะ จ้ะ เนาะคือซูมบ่ได้ อ๋อ คือซูมบ่ได้
ทานขนมจีนเสร็จแล้วก็ไปพับแชร์นะคะ รับของสอยดาวนะคะ โดยการพิมพ์ QR code นะคะแชร์ภาพแชร์ เพจกฐินช้างออกไปนะคะขอ ให้ท่านมีความสุขแล้วก็ได้บุญกุศลครั้งนี้ไปต่อ หากจะไปต่อยอดบุญกฐินนะคะเข้าไปด้านในเลยนะคะที่ลานวัฒนธรรมค่ะไปชมนะคะ ขบวนนะคะการถวายต้นกฐินต่างๆ
อ่ะถอยลูกถอยเออเออ เออ ถูกใจควานไหมถูกใจควานไหม ถอยถอยอ้ามถอยโอ้รถรถรถ นะถูกใจควานถูกใจควาน ช้างถูกใจควานควานถูกใจช้างจ้ะ บ้านนี้ขี่ช้างนะคะควานบนคอ ควานบนคอช้างไม่มีตะขอนะคะควานใต้ ควานข้างล่างมีตะขอจ้ะ จ้ะ กลับแล้วบ่พอ โอ้ กลับแล้วนะคะบ่าจะกลับก็กลับจะร้อนนะคะเนื่องจากว่าร้อน อากาศร้อนนะคะสงสารน้องกลับแล้วจ้ะ
นี้นะคะด้านหน้าของเรากำลังต่อแถวทานน้ำยาขนมจีนฝอยทองนะคะ เราเป็นนี่คือเรื่องใหม่นะคะถัดจากโปรตีนแบบแรกนะคะก็เป็นโรงทานของเราที่เรา ทำให้
นี่พี่อุ้มก็ขี่ช้างได้จ้ะโอ้โห พี่อุ้มก็ขี่ช้างได้นะคะ
อันนี้มันชื่ออะไรนะเนี่ย
น้องไรมอนค่ะ
น้องไนมอน
จ้ะ อุ้มมานี่วะอุ้มหันหน้ามานี่วะ จะถ่ายรูปได้นะคะก่อน ทำไมอ่ะ กันเหรอ กันเหรอ
เอามาจิโกไอเกฮุจิบอยแม่เลยเนี่ย
อ๋อ <laughs> ถ่ายรูปได้นะคะถ่ายรูปได้จ้ะ
บนสูงบนสูงบนสูงสูง
เอาบนสูงอ่ะบนสูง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 จ้ะสูงจ้ะ <laughs> ถ่ายรูปได้ค่ะถ่ายรูปจับได้ค่ะ ค่ะเอากอดได้นะคะกอดถ่ายรูป ถอยถอยอ้ำถอย หนูไอ้แล้วนับวันในกันขวา ถอยถอยอ้ำอ้ำ <laughs> จ้าจ้า <laughs> ถ่ายรูปได้นะคะถ่ายรูปได้จ้าเก็บอ้ำจ้ากับขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะอุ้ม <laughs> น่ารักจ้าขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
คิดว่าเพิ่นแห่บ่าย 3
<laughs> อ๋อแห่เสร็จแล้วจ้าเขาแห่เร็วจ้า
อ๋อ
อ๋ออันนี้เพิ่งมาถึงเหรอคะ
เพิ่งมาถึง
โอ้ยแห่เสร็จแล้วค่ะ
ก็ในกำหนดการเพิ่นบอกว่าบ่าย 3
จ้ะ เห็นว่ารัฐมนตรีมาไหมคะก็เลยเร็วจ้ะ กอดได้นะคะกอดถ่ายรูปจ้ะกอดถ่ายรูปได้นะคะ
คือที่จัดเขา
กอดได้จ้ะ โอ้ขอโทษจ้ะจ้ะ จ้ะ <laughs> กอดถ่ายรูปได้ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ <laughs> น้องไรมอนค่ะ จะมี YouTube นะคะช่องน้องไรมอนกับแม่บัวทองจ้าไรมอนจ้า
อะไรมา
จ้าไรมอนแม่บัวทองจะฝากติดตามด้วยนะคะ
ในนี้เขา ออกร้านอยู่ตรงไหน
ข้างตรงนี้จ้ะแถวแถวบริเวณนี้จ้ะจ้ะ
ที่เขาออกร้านค้าออกอะไรนะไหม
จ้ะจ้ะ
ที่อบตเทศบาลต่างๆมาออกร้าน
อ๋อจ้ะนี่จ้ะเป็นตรงนี้นะคะนี่เป็น
แก
ไอ้บ้านสีหลังตรงนี้นะจ๊ะ
อ๋อตรงนี้ใช่
จ้ะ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 
รถจอดไม่ได้
จ้ะ เปลี่ยนควานนะ ก็แบบไหนเนาะควานไม่ยอมให้พี่อุ้มตื่นตะโก เนาะควานเขา โอ้ทีมงาน <laughs> จ้าจ้า ทีมงาน ปรากฏว่าเราเดินไม่ทันพี่หม่อน หม่อนเกียร์จรวดแล้วเกียร์จรวดแล้วอ๋อสงสัยน้องคันนะคะ ยุกยิกยุกยิกเส้น คันจ้ะ โอ้ยพี่มันไปถึงนู้นแล้วปรากฏว่าเราไม่ทัน อืม เสาร์อาทิตย์ต้องให้พี่อุ้มมาเป็นควานนะจ๊ะ อาจารย์สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ไปเจอกันคลิปต่อไปจ้า โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ ก่อนจากกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายคลิปนะคะ โชคดีมีความสุขทุกท่าน ที่ผ่านมานั้นคือน้องไรมอนนะคะ รับแขกจ้ะ อาจารย์ขอบคุณนะคะ ไปเจอกันคลิปต่อไปโชคดีมีความสุขทุกท่านสวัสดีค่ะ